เดี๋ยวพี่ขออนุญาตผมขอต่อโทรศัพท์นึง ครับครับพี่ครับ
ครับครับครับพี่
ผมรบกวน พี่ครับตอนนี้มันจะมี เหรียญวัดบวรอ่ะเนาะอันหนึ่งแล้วก็มี
ครับครับ
ถ้ำเสือเนาะอันนี้แล้วก็มีเหรียญ
ครับ
หลวงปู่กีบใช่ไหมครับ
ฮัลโหล
ขอโทษ มีเหรียญหลวงพ่อเส่งอันหนึ่งถูกต้องไหมครับ
ครับ
เนาะ
ครับใช่ครับ
แล้วก็
ครับ
มีสิงห์
จริงใช่ครับ
เนี่ ยถ้าราคา ยังพอลดหย่อนได้ไหมพี่ชายครับเพราะว่า ถ้าดูจาก หน้า15นี่น่าจะไม่ไหว ใช่ครับ
พี่พจน์ได้เท่าไหร่ครับ
พี่ชายอย่างนี้ได้ไหมผมขออนุญาต
ครับ
ส่วนเหรียญกับ ถ้ำเสือเนี่ยราคาก็จะ ผมว่าจะเป็นย่อยหน่อยเนาะผมก็เลยคิดว่าถ้าผมซื้อเซตเนี้ยมีพระกิ่งด้วยเนี่ยผมซื้อเป็น150,000 ได้ไหมเท่ากับเสือเนี่ยน่าจะประมาณแสนกว่าบาทแสนนิดหน่อยอย่างเงี้ย
ครับ
ได้ไหม
ผมไม่ค่อยได้ยินเลยพี่พจน์มันสัญญาณขาดครับ
ถ้าผมเช่าสิงห์อ่ะแล้วก็
ครับ
มีของอีก4ชิ้นเนี่ยผมขออนุญาตเอา150,000ได้ไหมครับ ก็คือมีถ้ำเสือใช่มีถ้ำเสือมีเหรียญแล้วก็มีเหรียญหลวงปู่เส่งนะครับแล้วก็มีพระกิ่ง
สี่ชิ้น
เท่ากับว่าสิงห์เนี่ยน่าจะแสนนิดหน่อย
อ่าฮะ
อย่างเงี้ยครับ
ครับ
เนี่ยอย่างเงี้ยได้ไหมครับ
มันจะ
ด้วยความเกรงใจ
พี่พจน์
ครับ เนี่ยครับ
พี่
ครับ
สัก17ได้ไหมพี่พจน์
ผมว่าค่อนข้างที่จะแบบ ก็แบบตึกตองอ่ะไก่ แบบกลั่นกรองด้วยราคาแบบผมว่าเหมาะสมนะ ผมว่าแบบ
อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ
ครับเนี่ยครับ
อืม
เนาะ เนาะ ก็เกรงใจ
16ขออีกคำเดียวไม่ผมไม่เรื่องมากเลย16จบเลยพี่
ผมเข้าใจผมคุยกับพี่เนี่ยผมรู้เลยว่า ตอบบ้านเขียวพี่ไปพี่โอเคเลยอ่ะนึกออกไหม
ครับ
เนี่ย
ครับ
ก็เลยแบบว่า แบบปึ๊บเลยจริงๆอยากจะพูดจริงๆอยากจะซื้อ13 5 14อ่ะนึกออกไหม
อ่าฮะ
แต่อันเนี้ยก็แบบเอา15ประเดิมไปวันนี้
อ่าฮะอ่าฮะ
นะครับเนาะ
เอาไปถัดไปพี่รู้เรื่อง
โอเคครับโอเคครับอย่างนั้นเดี๋ยว <coughs> พี่เอาโอนไหมหรือว่าโอนก็ได้นะโอเคโอเคได้ครับเดี๋ยว
โอนครับพี่โอนพี่ไม่โอนอ่ะมาให้ผมก็ได้ถามพี่ถามเพื่อนผมเลยครับเพื่อนผมมีบัญชี
ได้ครับ โอเคได้ครับได้ครับมีเบอร์บัญชีอยู่ใช่ไหมโอเคได้ครับนะพี่ขอบคุณครับพี่ครับ
สวัสดีค่ะ
พี่ชายโอนไปแล้ว
ศุกร์เสาร์อาทิตย์เดี๋ยวเราจะแกะวันจันทร์นะคะ
พี่ชายผมขอบคุณมาก นะครับ